คีล่าและเพื่อนๆเข้าไปในป่าเพื่อสำรวจคฤหาสน์เก่าซึ่งลือกันว่าเป็นของแม่มด พวกเธอเข้าไปถ่ายรูป2-3รูปข้างในแล้วออกมา เย็นวันนั้นไคล่ากลับมาดูรูปถ่าย และสังเกตเห็นบางอย่างที่แปลกประหลาดเกี่ยวกับพวกมัน ลองดูรูปถ่ายเหล่านั้นสิ คุณว่ามีอะไรที่ดูผิดปกติหรือเปล่า ส่วนสูงของอลิซาเพื่อนของคีล่ามีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา มันคือเวทมนต์หรือว่าเพื่อนของเธอไม่ใช่คนจริงๆกันแน่ คีล่าจึงตัดสินใจที่จะหารูปภาพเพิ่มเติม นี่คือรูปภาพของเพื่อนๆของเธอที่โรงเรียน คุณสังเกตเห็นอะไรที่น่าสงสัยเกี่ยวกับอลิซาบ้างไหม ใช่แล้ว อลิซาไม่มีเงา คุณนายโจนส์เป็นเจ้าของบริษัทที่สร้างเนื้อหาออนไลน์ และมีโครงการต่างๆมากมาย ลองดูรูปถ่ายสำนักงานของพวกเขา และพยายามหาคนที่แอบแฝงตัวเข้าไปโดยไม่ได้ทำงานที่นั่นจริงๆ คนนี้แอบแฝงตัวเข้ามา เพราะเขาเป็นคนเดียวที่ไม่ได้ติดป้ายชื่อ สำนักงานตั้งอยู่ในตึกร้าฟ้าสูง 70 ชั้น คุณทำงานอยู่ที่ชั้น 42 และคุณต้องลงไปที่ชั้น 23 โชคดีมาก เพราะมีลิฟต์2ตัวมารับคุณ คุณควรเลือกตัวไหน คุณควรเลือกลิฟต์ตัวนี้ เพราะมีคนอยู่ข้างในน้อยกว่า ซึ่งหมายความว่าลิฟต์จะจอดระหว่างทางน้อยลง ลองดูลิฟต์2ตัวนี้ ตัวหนึ่งมีคุณนายโจนซึ่งเป็นหัวหน้าอยู่ ส่วนอีกตัวหนึ่งคือพนักงาน คุณเดาออกไหมว่าคนไหนคือหัวหน้า ดูที่ปุ่มบอกชั้น ผู้หญิงคนนี้กำลังจะขึ้นไปชั้นบนสุด ดังนั้นเธอคงเป็นหัวหน้า ลองดูรูปถ่ายจากกล้องวงจรปิดนี้ คุณคิดว่าใครคือพนักงานที่ดีที่สุด คนแรกดูเหมือนจะกำลังพัก แต่เธอเป็นพนักงานที่ดีที่สุด ดูสิ มีรูปของเธอติดอยู่บนผนัง ซึ่งระบุว่าเธอเป็นพนักงานดีเด่น ในช่วงบ่าย ผู้บุกรุกเข้ามายึดครองอาคารสำนักงานของคุณ และคุณต้องหลบหนีโดยมีทางเลือก 3 ทาง ทางเดินแรก คุณเห็นผู้บุกรุกจำนวนหนึ่งเข้ามา ในทางเดินที่ 2 มีไฟกำลังลุกโชน ส่วนทางเดินที่ 3 ภารโรงได้ถูพื้นที่นั่นในตอนเช้า
Uh-oh.
ลังเลที่จะเดินเข้าทางเดินที่ 3 เพราะกลัวลื่น แต่พนักงานทำความสะอาดถูพื้นตั้งแต่เช้า และตอนนี้ก็บ่ายแล้ว พื้นมันคงไม่ลื่นแล้วล่ะ เอมิเลียมีลูกแฝด2คน ลูกแฝด3คน และลูกแฝด4คน และทั้งหมดเป็นผู้หญิง เอมิเลียมีลูกสาวทั้งหมดกี่คน เธอมีลูกสาวทั้งหมด 9 คน แฝด2คนเป็นลูกสาว2คน แฝด3เป็นลูกสาว3คน และแฝด4เป็นลูกสาว4คน นางสมิธต้องไปรับพัสดุที่ไปรษณีย์ แต่เธอไปสายเพราะฝนตกหนักจึงไปรับไม่ทันเวลา เธอจึงขอให้สามีไปรับแทน และเขาก็ตอบตกลง เมื่อนางสมิธกลับมาถึงบ้าน สามีของเธอบอกว่าเขาก็ไปไม่ทันเวลา เพราะไปรษณีย์ปิดทำการแล้วเมื่อเขาไปถึง นางสมิธรู้ว่าเขาโกหกและไม่ได้ไปตามที่บอก เธอรู้ความจริงได้ยังไง
Uh-oh.
ฝนตกตลอดทั้งวัน แต่บริเวณใต้รถของนายสมิธยังแห้งอยู่ แสดงว่ารถไม่ได้ถูกขับออกไป เอสเม่กำลังเดินเล่นในป่า และเกิดหลงทางจนมาเจอบ้านแม่มด เธอเดินเข้าไปเล่นกับแมวดำ และขอให้แม่มดพาเธอกลับบ้าน แม่มดตกลงที่จะช่วย แต่เอสเม่ต้องแก้ปริศนาใหม่ของเธอให้ได้ก่อน เอา 9 จาก 6 10 จาก 9 และ 50 จาก 40 เพื่อมารวมกันให้เป็น 6 เอสเม่ควรตอบอย่างไรดี เอสเม่ควรใช้ตัวเลขโรมันเพื่อให้สะกดเป็นคำว่า six ออกมา และเลขโรมัน 9 จะเขียนแบบนี้ ดังนั้นจึงเลือกตัวอักษร S ไว้ จากนั้นจากเลขโรมัน 9 เราใช้เลขโรมัน 10 และได้ I สุดท้ายนี่คือ 10 และนี่คือ 50 ดังนั้นตอนนี้เรามีตัวอักษร X แล้ว และเมื่อรวมกันแล้ว พวกมันจะสะกดได้คำว่า six ที่แปลว่า 6 อลิสันพบเมแกนเพื่อนสนิทของเธอหมดสติอยู่ในห้องนอน เธอจึงรีบโทรเรียกตำรวจ เมื่อตำรวจมาถึงก็พบทั้งสองอยู่บนชั้นสองในห้องนอนของเมแกน เธอออกไปนอกเมืองเป็นเวลา1 สัปดาห์ เราตกลงกันว่าจะพบกันพรุ่งนี้ แต่พอฉันเดินผ่านบ้านของเธอก็เห็นว่าไฟเปิดอยู่ ฉันจึงคิดว่าเธออยู่บ้าน ฉันจึงแอบมองผ่านหน้าต่างห้องนอนของเธอ และเห็นเธอนอนอยู่ตรงนั้น ฉันมีกุญแจสำรองจึงรีบเข้าไปข้างใน หลังจากเล่าจบ อลิสันก็ถูกนำตัวไปที่สถานีตำรวจในฐานะผู้ต้องสงสัย เพราะอะไรกัน ห้องนอนของเมแกนอยู่ชั้นสอง อลิสันจึงไม่สามารถแอบมองผ่านหน้าต่างได้ เรื่องนี้ฟังดูมีเงื่อนงำ และตำรวจต้องหาคำตอบให้ได้ ในจักรวาลคู่ขนาน ทุกคนจะต้องเล่นสนุกและกินขนมเท่านั้น โดยที่ไม่มีใครต้องทำงานหรือเรียนหนังสือเลย คุณนายเลวริมกลับบ้าน หลังจากใช้เวลาสนุกสนานในวันหยุดยาวที่สโมสร และลูกสาว3คนของเธอก็ควรจะสนุกสนานเช่นกัน เธอจึงถามลูกๆว่าทำอะไรกันบ้าง ฮันน่าบอกว่าหนูดู Netflix ตลอดทั้งสุดสัปดาห์ เอลบอกว่าหนูไปงานปาร์ตี้ และเอวาบอกว่าหนูไปค้างคืนกับกลุ่มเพื่อนสาวมา แต่คุณนายเรลลิมรู้ว่าลูกสาวคนหนึ่งของเธอโกหก และใช้เวลาทั้งวันเรียนหนังสือแทน เป็นคนไหนกันนะ ฮันน่า ดูสิ หนังสือของเธอวางอยู่บนโต๊ะ ดูเหมือนว่ามันถูกเปิดและใช้งานมาแล้ว ฮันน่ากำลังอ่านมันอยู่แน่ๆ เอวาไปนอนค้างคืนกับเพื่อนๆ ไม่แปลกใจเลยที่ตอนนี้ห้องของเธอรกมาก เธอกำลังจะไปเล่นเพนบอลกับเพื่อนๆ เธอต้องใช้กระเป๋าเป้ หวี และเสื้อฮู้ด คุณช่วยหาของเหล่านี้ในห้องของเธอได้ไหม ใช่แล้ว ทั้งหมดอยู่นี่ เก่งมาก วันรุ่งขึ้นหลังจากเล่นเพนบอลแล้ว เอลก็ไปงานวันเกิด เธอต้องการรองเท้าส้นสูง ยาทาเล็บ และของขวัญ คุณช่วยเธอหาของพวกนั้นได้ไหม รองเท้าส้นสูง ยาทาเล็บ และของขวัญ อยู่นี่เอง คุณหาเจอหรือเปล่า ฮันน่ากำลังเตรียมตัวไปเดท แต่หาของบางอย่างไม่เจอ เธอจำได้ว่าให้เอลยืมลิปสติก เสื้อคาร์ดิแกน และที่ม้วนผมของเธอไป ส่วนห้องของเอลก็รกเหมือนกัน คุณช่วยฮันน่าหาของของเธอในนั้นหน่อยได้ไหม นี่คือของทั้งหมด คุณเห็นมันหรือเปล่า เอลกำลังเตรียมตัวซ้อมฟุตบอล เธอต้องการรองเท้าผ้าใบ ขวดน้ำและร่ม พวกมันอยู่ที่ไหนกันนะ ทั้งหมดอยู่นี่ไง เมื่อวันพฤหัสบดี นักเรียนมัธยมปลายคนหนึ่งชื่อเรมี่ได้หายตัวไป มีผู้ต้องสงสัย 3 คนได้แก่ นางโจนส์ซึ่งเป็นอาจารย์ใหญ่ นายเนลสัน พ่อครัวของโรงเรียน และนายโรนันซึ่งเป็นภารโรง นายโจนส์กล่าวว่าเธอมีงานยุ่งมาก และไม่ได้เจอนักเรียนคนไหนเลยในวันนั้น นายเนลสันกล่าวว่าเขาเห็นเรมี่กำลังกินข้าวกลางวันกับเพื่อนๆของเขา นายโรนันกล่าวว่าเขาไม่รู้จักเรมี่และแค่ทำหน้าที่ของเขาเท่านั้น ใครควรถูกจับกุมเพื่อดำเนินการสืบสวนเพิ่มเติม คุณนายโจนส์ ดูสิ มีผ้าพันคออยู่ในห้องทำงานของเธอ เรมี่สวมมันในวันนั้น ดูเหมือนว่าเขาจะอยู่ในห้องทำงานของเธอจริงๆ เอาล่ะ มาสนุกกันหน่อย ผมจะโชว์อีโมจิให้คุณดู และคุณต้องทายว่าอีโมจินั้นย่อมาจากภาพยนตร์หรือซีรีส์เรื่องไหน พร้อมหรือยัง นี่คืออีโมจิชุดแรก คุณเดาออกไหม ใช่แล้วมันคือ Wednesday คุณก็เคยแอบหัดเต้นแบบเธอใช่ไหมล่ะ โอเค นี่คือข้อต่อไป ใช่แล้วมันคือ Squid Game ซีรีส์ยอดนิยมอีกเรื่องหนึ่ง อยากลองทายอะไรที่ยากกว่านี้อีกไหม งั้นเจอข้อนี้หน่อยเป็นไง มันคือโซ คุณเคยดูหรือเปล่า เอาล่ะเหลืออีกแค่2เรื่องเท่านั้น พร้อมหรือยัง ข้อนี้ง่ายนะ มันคือ The Queen's Gambit นั่นเอง และนี่คือข้อสุดท้าย คุณคิดว่ายังไงล่ะ เรื่อง Terminal ไง เก่งมากเลย ขอบคุณที่ร่วมสนุกกันนะ